สวัสดีครับภาพที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับ เป็นแบบจำลองสมเด็จโตองค์โต ที่แกะเป็นโฟมนะครับ เพื่อที่จะเททองแกะเป็นแบบ ไปหล่อเททอง อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ใหญ่ชินบัญชรได้เดินทางมา ที่แห่งนี้เนี่ยครับ เดี๋ยวเรามาคุยกับ พี่ใหญ่เชิญเลยครับว่า โครงการที่จะ ระดมทุนระดมบุญ ที่จะตัดสร้างในครั้งนี้อย่างไงนะครับ เพื่อให้โครงการลุล่วง ไปตั้งเป้าหมายตามวัตถุประสงค์นะครับ วันนี้เราจะมาคุยถึง งานประกวดพระของใหญ่ชินบัญชร วันนี้เราจะมาคุยถึงงานประกวดพระของใหญ่ชินบัญชร ที่จะจัดขึ้น ในเดือนมิถุนายนนะครับ เพื่อความสบายใจของ FC ว่าเอาเงินไปทำอะไร การจัดประกวดพระของที่ผมไปทำนะครับ ทุกคนนะครับ มีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนนะครับ สวัสดีครับพี่ชาวสวัสดีครับพี่ใหญ่ครับ พี่ใหญ่ พูดถึงงานประกวดพระครั้งถัดไปเลย
ครับก็หลังจากที่เราจัดงานมาทั้งหมดนั้นรวมแล้ว3ครั้งนะครับ3ครั้งก็ถือว่า เราก็ไม่ขี้เหร่นะครับเพราะว่าคนที่เขาจัดก่อนเราเนี่ยเขา
ครับ
พูดตรงๆก็คือรายการละ600บาท ของผม700บาท
ครับ
นะครับผมก็ยังประสบความสำเร็จ
ครับ
นะครับหลายท่าน
อย่าง กับเร็วๆนี้เป็นไงบ้าง
ก็ตัวเลขอยู่ที่ประมาณเนี่ยเกือบ700เหมือนกัน
ครับ
นะครับก็ถือว่าตัวเลขตามคูปองก็คือ600กว่า
ครับ
นะครับก็ไม่ขี้เหร่เพราะว่าหนึ่งเราน้องใหม่แต่ คนที่มางานประกวดเหล่านี้ส่วนใหญ่เนี่ยมาสายบุญนะครับเพราะว่าวัตถุประสงค์เราเนี่ยค่อนข้างจะชัดเจน
ครับ ครับ
ที่ชัดเจนก็คือเงินได้มาแล้วไปไหน
ครับ
นะครับ แต่บางครั้งเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าหนึ่งการที่เราจะจัดงานแต่ละครั้งเนี่ยมีค่าใช้จ่าย
มีทุน
ไหนว่าสถานที่ค่ากรรมการค่าใบเซอร์อาหารการกินนะครับต่างๆนั้นมันจะอยู่ในวงตรงนี้ทั้งหมด
ครับ ครับ ครับ
นั่นแสดงว่าเราต้องมีงบประมาณ ไว้ตรงนี้
งวดที่ผ่านมานี้พี่ใหญ่จัดดำเนินการเองทุกอย่าง
เราไม่มีหุ้นส่วนในการจัดงานประกวดนะครับแล้วก็ไม่มี
ครับ
background ไม่มีนายกนายขอที่มาเป็น background เรา
ครับ
นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่นั้นเราเอารูปหลวงปู่ขึ้นเลย
ครับผม
แล้วจบเลยก็คือประธานครับ
ครับ
เนี่ยประธานใหญ่ผมนะที่อื่นผมไม่รู้แล้วก็ครั้งที่จะจัดขึ้นนี้ก็คือวันที่1มิถุนายนนะครับ68นะครับ
ครับ
เราก็สามารถไปเจอกันได้นะครับแล้วครั้งนี้เราก็มีความนะครับตั้งใจนะครับที่จะขับเคลื่อนเรื่องงานประกวดนั้นให้เป็นเบอร์หนึ่งให้ได้
ครับ
แล้วงานประกวดเราเนี่ยหลายคนก็บอกว่า700เนี่ยแพงไป
ครับ
ผมเข้าใจว่า700แพงไปแต่สิ่งที่ทุกท่านได้ไปนั้น ผมว่า เกินคาดและไม่มีชมรมไหนสมาคมใดกล้าทำแบบผม
ครับ
นะครับไม่ว่า
พระใหญ่ไม่มีต้นทุน
ไม่มีครับ แจกไม่เป็นภาระลูกหลานแน่นอนพระที่ให้ไป
ครับ
ใครที่จะร่วมบุญก็ไม่เป็นภาระเพราะว่า คุณได้มากกว่าเสียดีกว่าไปเช่าองค์แล้วเป็นแสนเป็นล้าน
ครับ
นะครับก็เรียนเชิญได้นะครับวันที่1มิถุนายนนะครับที่จะถึงนี้นะครับ
ห้องสแตนทอง
ที่เดิมเลยครับ
ครับกรรมการตัดสินที่ตัวเป้งของอาจารย์
ก็คือเราก็จะคัดที่มีประสบการณ์ก่อนนะ
พี่ใหญ่ ครับ
พระที่เราเอาไปหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยกรรมการเขาจะต้องเป็นด้วยแต่ถ้าเราเอาแบบกรรมการที่ไม่มีวุฒิภาวะหรือความชำนาญนะครับเฉพาะด้านเนี่ยเราก็จะลำบากเพราะเดี๋ยวเขาก็ฝ่ายตรงข้ามเป็นคู่แข่งกับเราก็จะบอกว่ากรรมการเนี่ยไม่มีความรู้
ครับ ครับ
ที่จริงแล้วกรรมการทุกท่านที่ทุกคนเห็นเนี่ยเอางี้ดีกว่าส่วนใหญ่จะตัดสินพระเครื่องมามีประสบการณ์มากกว่า2 ปีแน่นอน
ครับ นี่แหละครับพี่ชาวครับ ใหญ่วางเงินไปเท่าไหร่ครับประมาณ
ก็คือตัวเลขก็เยอะอยู่นะครับแต่ยังไม่พอ
ยังไม่พอ
ก็คือมันจะต้องขับเคลื่อนเดินนะครับทุกอย่าง ผมเองอะนะก็ไม่ได้มีเงินถึงเงินถัง
อ่า
ก็ใช้วิธีการหมุนการออกพระ
อ่า
ขายทรัพย์บางอย่างที่ไม่เป็นประโยชน์กับตัวเราหรือที่ทำตอนนี้ก็คือเกี่ยวกับบ้าน
ครับ อ่า
ขายบ้านคือสังหา
ครับ
นะครับก็ตอนนี้เราก็ทำทุกอย่างที่ได้เงินมาแต่ต้องไม่เดือดร้อนครอบครัว
อ่า
นะครับนั่นคือสิ่งที่เราทำนะครับและล่าสุดเดี๋ยวก็คงจะเป็นหนี้อีกแล้วนะแต่สิ่งที่เราได้มาเราก็บอกว่าเรายอมเสียดอกแต่เราขับเคลื่อนงานเราได้
ครับ ครับ
เราจะทำอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างเดียวไม่ได้
ครับ
มันต้องคิดเผื่อไว้
พี่ชาวก็ทำงานกับวัด กับบุคคลต่างกันตรงไหน
วัดกับบุคคลต่างกันตรงไหนคือ
คือพี่ชาวรับงานที่วัดสร้างอันนี้บุคคลสร้าง
มันอยู่ที่คณะกรรมการก็อยู่ที่ปัจจัยนะฮะ
ครับ
บางที วัดอะปัจจัยน้อยกว่าก็ไม่พร้อมมันก็ยืดเยื้อ
ครับ
นะซึ่งอันนี้ธรรมดาไม่มีปัญหาแต่ถ้าบางที่เนี่ยทางบุคคลเนี่ยถ้าเขามีพร้อมอยู่เนี่ยโอ้สบาย
ครับ ครับไม่มีกรรมการตัดคอย
ไม่คือฟักจากกระเป๋าตัวเองครับไม่ต้องไปถามใครอยู่แล้ว
ครับ
นะฮะ อันนี้เดี๋ยวผมพูดนิดนึงผม อยู่ในวงการพระนะฮะ
ครับ
ผมก็เล่นพระมาเยอะ ผม ได้รับพระ10 องค์จาก พี่ใหญ่เนี่ยเมื่อที่ผ่านมาเนี่ย
พระสมเด็จ
ผมไปดู ผมว่านั่นนะเป็นพิมพ์ของวัดระฆังแท้เลย และส่วนมวลสารนี่เขามีการรับรองแล้วว่า มีความเก่าแก่อายุเป็น100 ปี ผมว่าน่าจะเป็นไปได้ที่สมเด็จพระเจ้าโตท่านสร้างเต็มใจสร้างไว้จริงๆเพราะว่า
ครับ
พิมพ์ไม่ใช่ผงใช่มันก็คือไม่ใช่ พิมพ์ใช่ผงไม่ใช่มันก็ไม่ใช่แต่นี้พิมพ์ใช่ผงก็มีความเก่าเนี่ยผมว่า น่าจะสะสมนะครับ
พระแท้ไม่จำเป็นต้องแพง
ฮะ
พระแพงอาจจะไม่แท้จริงไหมพี่เชา
ครับ นี่เรื่องจริงนะฮะเรื่องจริงนี่เรื่องจริง
คือเอาวงการพระเนี่ยเอาแค่สมเด็จนะ คือมันเพียงแค่เปลี่ยนมือแต่เจ้าของคนเดิม
ครับ
มันมีแค่นั้นเอง
ครับ
เพื่อให้รู้ว่ามีการซื้อขาย
ครับ
คือมันคือคอนเทนต์ นะครับ ใครจะเอาเงินมาซื้อพระองค์เดียวราคาเป็น10หรือหลักร้อยไม่มี ถ้าผมมีเงินระดับนั้นนะ ผมซื้อที่ทำหมู่บ้านเลยดีกว่า
ให้คนอยู่ไปเลย
ผมรวยกว่าอย่างน้อยเนี่ย ไม่ต้องมากแค่ปล่อยเช่าเดือนละ 5,000 นะร้อยหลังเงินเท่าไหร่ แค่นี้
5 ล้าน
เห็นไหมได้ทุกเดือนเลยเดือนละ5 ล้าน5 ล้าน5 ล้าน กินตลอดชีวิตเลยแต่ถ้าพระตกแตกโป๊ะ คำตอบเป็นศูนย์ แล้วพระนั้นแท้หรือเปล่ายังไม่รู้
เอ้ยพี่ใหญ่มีคนบ่นพระพี่ไหมตรงๆเหรอ
ก็มีบางส่วนแต่ว่าก็ไม่ได้สะทกสะท้านเพราะว่าไอ้ส่วนเขาไม่เข้าใจเราไง
เฮ้ย
และเขาก็คือเขาเชื่อ ในกลุ่มที่เขาเชื่อแต่เพียงเขาแค่ลองมาลองใจกับเราว่า จะเป็นที่ยอมรับหรือไม่ เราตรวจด้วยหลักวิทยาศาสตร์ นะครับ
คือพระแต่ละกลุ่มนะครับแต่ละก้อนแต่สมาคมแต่ละชมรมนะครับ เขาเล่นเนื้อไม่เหมือนกันหน้าไม่เหมือนกันพิมพ์ไม่เหมือนกัน คือคุณเอาพระของอีกกลุ่มหนึ่งไปตรวจอีกกลุ่มหนึ่งเกแน่นอน คือ
บางทีชมรมไม่ถูกกันเลยยังมีเลย
บางทีชมรมไม่ถูกกันเลยแล้วบอกว่าบอกแค่บอกชื่อเช่าพระมาที่ไหนนะครับเขาตีเกเลย ทั้งที่ไม่รู้
จริงอันนี้เรื่องจริง
มันเป็นอย่างนี้นะครับของวงการนี้นะครับ ของพี่ใหญ่ส่วนใหญ่มีเนื้ออะไร
ของผมอะทุกเนื้อ
มีทุกเนื้อ
ผมมีทุกเนื้อ
ครับ
คือผมได้เปรียบที่ว่าผมพระผมเนี่ยมีอายุกว่าล่าสุดผมเปิดหีบนะครับเปิดหีบไปปุ๊บเนี่ยไม่ต้องมากอะคือหีบผมเก่าพระผมเก่าแต่บางที่หีบเก่าพระใหม่
ครับ
กินปูนยังอยู่เลย พระ100 กว่าปีมีกินปูนเลย
ให้คือเวลาเปิดหีบมานะครับให้ดมเลย
ถ้ากินปูนขึ้นมาเรียบร้อยเลยพระ100
ให้ดม ให้ดมนี่
กว่าปีมันโดนอบอยู่ในหีบ
ครับ ครับ
อากาศจะแทบจะเข้าไม่ได้เพราะว่ามันร้อน
พระหีบ
ถ้าไม่เชื่อลองห่มผ้าคลุมโปงแล้วคุณจะรู้ว่ามันร้อนไม่ร้อน
ครับ
นะ
นี่นะครับพระหีบนะครับมีทั้งแท้และไม่แท้นะครับเลือกดูเอา
ก็ไปลองพิจารณากันเองจะเช่าหาที่ไหนก็ ใช้สตินิดนึงนะครับอย่าเช่าแบบโลภ
วันนั้นพี่วิสูตรอาจารย์บอย ก็ได้ตรวจสอบให้แล้ว
ตรวจเครื่องไปแล้วมี14ธาตุนะบางองค์มากกว่า
มาครับ
16นะครับ
ใครที่เล่นแบบระดับแท้ระดับธาตุที่สบายใจได้
เพราะว่าผมนี่ เข้ามาทุกเครื่องแล้วนะเพราะฉะนั้นก็ให้สบายใจได้ว่าพระในหีบเรานะครับแล้วเรายังเปิดให้เช่าเป็นองค์องค์ละพันหรือจะเช่าเป็นตะกร้าก็ได้แต่ต้องติดต่อผมคนเดียวเท่านั้น
ครับ ครับ
ก็สามารถเข้าไปดูใน Facebook ผมใหญ่ชีน้ำมันชรได้เลย
ครับ
นี่คือสิ่งที่ทุกคนจะได้เห็นความเคลื่อนไหวตลอดเวลาว่า ผมมีการขับเคลื่อนและมีตัวตนจริงและก็บอกว่าใครที่ศรัทธาให้มาเช่าไม่ศรัทธาไม่ต้องมานะจะเช่าลองใจไปลองที่อื่นแต่ไม่อย่ามาเช่าลองกับผม
เดี๋ยวก่อนถ้าอยากจะเช่าพระใหญ่ไปเป็นบัญชรไปให้คนอื่นดู เชิญคนอื่นมาดูเลย
จ
อย่าเช่าอย่าเสียเงินเช่าไปก่อน
บเลยอย่างนั้นแหละ ไม่
เชิญคนอื่นมาก่อนแล้วมาดู
คนที่เนื้อคุณนับถือคุณเอามาเลย
คุณ
นะ
เชื่อพี่เชาคุณก็เชิญพี่เชาไปด้วยคุณเชื่อเซียนคนไหนในห้างนะครับ คุณเชิญเขาไปก่อนไม่ใช่และได้ไม่ต้องเสียตังค์
ใช่
เสียแค่ค่ารถไปดูก่อนตัดสินใจซื้อพระจากไหนนะครับ ดูก่อนตัดสินใจนะครับ
ก็ฝากไว้เพราะทุกที่นะเขาจะมีนโยบายที่ชัดเจน
ครับ
นะของผมก็ชัดเจนนะ
บอกอีกทีดิ
โอ้โหจำไม่ได้ยาวยืดเลยนะแต่ยืนยันนะครับว่าเรา มีนโยบายตรงนี้เราติดมาแล้ว4ปีกว่าเข้าปีที่5นะครับบางคนรู้บางคนไม่รู้แต่บางคนเขาไม่ได้คิดอะไรบางคนเขาบอกว่าเขามาร่วมบุญเพราะเห็นวัตถุประสงค์ชัดเจนในการจัดสร้างสมเด็จทวดโตนะครับ
ใครอยากให้ใหญ่คืนตังนะครับ เช่าไปองค์ละล้าน
แล้วโอร้านนี้ได้1ปีนะ
1 ปี ถ้าใครอยากได้องค์ได้10 ล้านคืนก็เช่าองค์10 ล้านไปคืนแน่นอน1 ปี
ผมได้ดอกแน่นอนเพราะว่าต้องครบ1ปีนะ
ต้องทำสัญญาครบ1
คือผม
ปีนะ
ล้านละหมื่นอ่ะผมได้อ่ะอย่างน้อย1ปีเนี่ยผมได้แล้วได้ดอกไงดีกว่าเสียเปล่า
ครับ
แล้วคืนเต็มไงแต่ต้องเป็นเงื่อนไขตรงนี้เท่านั้นนะไอ้ที่บอกว่าเช่ากันแบบสนุกสนุกไม่เอา
เช่าไปองค์ละ 3,000 องค์ละ 2,000 องค์ละ 1,000 นะครับ อันนี้ไม่รับประกันคืน
ไม่มีนโยบายยิ่งเราออกงานบุญด้วยนี่จบเลยก็คือ ศรัทธามาเช่าได้เลยมาร่วมบุญได้เลยอันนี้มาได้เลยนะครับ
ก่อนเช่าพระจากใครในประเทศนี้นะครับไม่ว่าใครนะครับเขาบอกว่าแท้รับประกันคืนแท้รับประกันคืนเนี่ยพี่เชา จริง
ไม่ฮะจริงๆ
<laughs> จริง 100%
จริงๆเนี่ยพระเนี่ยเขาเล่นแค่ชอบนะฮะ
อ่า
คุณชอบคุณเช่าไป
อ่า
คุณไม่ชอบคุณไม่ต้องเช่า
จบ
จริง
จบไม่ต้องมาทะเลาะกัน
จริงครับเรื่องนี้จริงเลย
ประเภทที่ว่าเก๊แล้วคืนตังค์ ผมรับรองได้ถ้าผมจะเช่าพระกับใครสักคนนะแล้วเขาพูดไงผมจะดูฐานะมันเลยอีกหน่อยเนี่ยกูคืนมึงเนี่ย100,000เนี่ยมึงมีปัญญาหาให้กูไหม
อ่า
นั่นน่ะถ้ากูดูแล้วไม่มีทางผมไม่เช่า
ครับผม
นะ
นี่นะครับเจอกันวันที่1 มิถุนายน
เราเจอกันที่บริษัทไปรษณีย์ไทยแจ้งวัฒนะกรุงเทพมหานคร
อา หารการกินพร้อมกาแฟพร้อม
โอ้โหรับคำติชมมาสบายใจเลยว่า
ข้าว1 หม้อแขกแกง2 หม้อแขกแกง3 หม้อแขก
พระอาจารย์เวทมาช่วยด้วย
ครับ
นะครับบอกผมว่าไม่ต้องเตรียมมาเยอะอาจารย์ขนมาซะเยอะเลย
ครับ
ก็กินกันทั้งวันเหลือ
เหลือ
เหลือจริง ทุกอย่างเหลือหมดคือเราออกแบบมาให้ทุกคนได้กินทั้งวัน
ครับผม ครับ
นะครับ
กินแบบว่ากินแบบงานวัดนะครับกับข้าวที่เขาทำเลี้ยงคนมาวัดอยู่แล้วแกงเขียวหวาน
อ่า อ่า
ผัดถั่วอย่างเงี้ยมาเนี่ย
อ่า เพราะว่าเป็นอาหารหลักเลยก็ทุกคนกินง่าย
ครับ
นะครับก็ เดี๋ยวเจอกันนะครับอีกรอบหนึ่งก็คือวันที่1 มิถุนายนแล้วกันนะ
ครับ
ฝากนิดนึง แกงเขียวหวานทำเยอะหน่อยนะฮะอร่อยผม
อ๋อ
กินไม่ทันไปไม่ทันกิน
แม่ครัวทำน้อยต้องเปลี่ยนหม้อ
ครับผม
โอเคครับ
ครับก็ขอบคุณนะครับคุณไตรเทพและก็ผู้ใหญ่อีกครั้งหนึ่งครับ
ครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
มาผมมาไล่แล้ว
นี่นะครับวันนี้ฝนตกอย่างชุ่มฉ่ำนะครับเดี๋ยวเราจะเดินดูแบบ อีกทีหนึ่งนะครับอันนี้นะครับ นี่ เป็นแบบ เราเห็นแต่ภาพนิ่งในคลิปนะครับวันนี้เราเดินมาเจอ องค์เต็มๆเลยนะครับ ผมมีส่วนไปทำคลิปข่าวตั้งแต่วัดตาลเจ็ดยอด วัดป่าคำหัวช้างที่ขอนแก่นนะครับ แล้วก็หลายๆที่นะครับ ที่มีการจัดสร้างสมเด็จโตองค์โตนะครับ ก็ต้องมีรายงาน รวมทั้ง ที่ สี่คิ้วของสรพงษ์ชาตรีนะครับ ผมอยู่ในช่วงมีการระดมทุนก่อสร้างเลยนะครับอันนี้ก็ต้องอีกองค์หนึ่งนะครับที่ผมจะรายงานตั้งแต่ เซ็นสัญญาก่อนที่จะมี นี่แหละนะครับก็ จะรายงานความคืบหน้า ให้ชมกันอย่างเป็นระยะระยะนะครับขอบคุณครับ